ผม เป็นคนที่มีความอายสูงมากยิ่งเป็นคนอีสานยิ่งรู้สึกไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองเข้ากรุงเทพนี่ไม่กล้าซื้ออาหารกินเพราะกลัวพูดภาษาไทยไม่ชัดสิ่งหนึ่งที่ผมคิดได้ก็คือ ผมต้องเผชิญกับสิ่งที่ผมกลัวเผชิญกับสิ่งที่ผมอายพอเราเผชิญกับความอายไปสักพักหนึ่งปุ๊บมันก็เกิดความค่อยๆสว่างขึ้นมาทีละนิดทีละนิดว่าทำไมเราอายในเมื่อเราทำสิ่งที่ถูกต้องเราไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครคนอื่นต่างหากที่จะต้องอายคนที่โกงคนที่ทำร้ายคนอื่นคนที่เอาเปรียบคนอื่นคนเหล่านั้นน่าจะอายไม่ใช่เรา ผมมีความเชื่อมั่นว่าคนทุกคนมีเสรีภาพที่จะเปลี่ยนชีวิตตัวเองทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือก ผมรู้สึกอย่างนั้น
โจน จันใด 1 ใน 22 ผู้ร่วมแบ่งปันประสบการณ์ตื่นรู้จากหนังสือ New Heart New World โลกเปลี่ยนไปเมื่อใจเปลี่ยนแปลง โดย Magnolia.